สวัสดีค่ะ น้องสีตางค่ะ วันนี้น้องสีตางจะมาพาทำสลามกันค่ะ งั้นไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อไปก็ไปดูที่ของกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีกาว น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำเบกกิ้งโซดา สีผสมอาหาร ถ้วย ที่จริงถ้วยแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ช้อน อันดับแรก ใส่สีผสมอาหารลงไป แล้วก็ใส่กาวลงไปนะคะ สี่ช้อน ใส่ลงไปนะคะ สี่ช้อน ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าครบสี่ช้อนก็นับได้นะคะครบสี่ช้อนแล้วก็คน คนให้กาวเป็นสีชมพูเลยนะคะ ตอนนี้ช้อนเป็นสีแดงเลย แต่สีมันก็สวยอยู่
ใส่น้ำยาคอนแทคเลนส์ได้แล้วค่ะลูก
แล้วก็ใส่น้ำยาคอนแทคเลนส์ค่ะ
ค่ะ อ่า บีบลงไปเลยค่ะ พอค่ะ พอแล้ว
เยอะไปไหม
ต้องลองคนดูก่อนนะคะ
โอเค
อ่า ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้เราเอาเบกกิ้งโซดาไปละลายกับน้ำไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รอให้มันตกตะกอนเนาะ แล้วเราก็เอาเฉพาะน้ำใสๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปสี่ช้อนค่ะ เอาเฉพาะใสๆนะคะ
ไม่เอาผงเหรอ
ไม่เอาค่ะ ครบหรือยังคะ สี่ช้อนยัง
ครบแล้ว
อ่ะ ครบแล้วคนค่ะ
คนนะคะ
เราสามารถเติมได้นะคะ ถ้าหากว่าสลามของเรายังไม่เป็นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถเติมได้เรื่อยๆอ่ะ
เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ของพี่เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันเริ่มเหนียว แล้วน้องๆเริ่มทำไม่ได้ แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยทำได้นะคะ
เป็นไงคะ ได้ไหม ต้องเติมอะไรอีกไหม
ก็พอได้อยู่
ไหนคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเกาะตัวเป็นสลามแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สลามสูตรนี้ทำง่ายค่ะ เด็กๆเล่นได้นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ติดมือด้วยค่ะ
คนไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม ถ้ามันเป็นแล้วมันจะหนืดๆ มันจะคนยากๆนะคะ
ใช่ค่ะ อู้เลอะ
เลอะก็ไม่เป็นไรค่ะ คนให้เสร็จก่อนสิลูก ระวังถ้วยแตกนะ
ค่ะ แล้วนี่มันทำมาจากพลาสติกหรือว่ากระเบื้อง
แก้วสิคะ
อ๋อ
นี่ถ้วยแก้วเนี่ย
ถ้วยแก้ว
อ่า
แก้ว เริ่มเหนียวมากแล้วค่ะ
อ่า ลองหยิบดูซิติดมือไหม ติดไหมคะ ติดมือไหม
ติดค่ะ
อ่ะยังติดอยู่ เพราะฉะนั้นเอาลองเติมน้ำยาคอนแทคเลนส์ค่ะ นิดหน่อยนะ ต้องเติมเยอะ
กี่หยดหรือว่าไม่ถึงหยด
เติมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่บอก พอแล้ว จับถ้วยเลยค่ะ
ลืม มันเริ่มเป็นแล้วค่ะ คุณ เฮ้ยสวยอ่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
นี่นะคะเราก็ปล่อยเขาทำไปเรื่อยๆทำการทดลองฝึกสมองไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ฝึกความจำด้วยค่ะ
ค่ะ
เด็กๆมาดูคลิปของพี่ได้นะคะ
ใส่ใส่ไม่ยังค่ะไม่ต้องมีอัตราส่วนค่ะทำง่ายๆนะคะ
ก็ ใช่ค่ะ
เพราะเด็กทำได้
ใช่ค่ะแล้วก็ฝึกความจำด้วยค่ะ
ง่ายๆค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดายังคะ
ยัง
ยังก็ใส่ค่ะ
สี่ช้อนใช่ไหม
ค่ะสี่ช้อนเนี่ยเต็มๆเลย
สี่ช้อนนะคะ
ค่ะ
กาวก็สี่ช้อนนะคะ
ใส่ช้อนคนละขนาดนะคะ
ใช่ค่ะ กาวช้อนใหญ่นะคะ ส่วนส่วนเบกกิ้งโซดาช้อนเล็กค่ะ ที่จริงต้องเป็นน้ำเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ทำให้มันละลายค่ะ สีม่วงก็สวยอยู่นะคะ มันยังไม่เป็นเลยอ่ะ เริ่มเป็นแล้วค่ะ น้องๆทำได้นะคะง่ายๆ เด็กๆทำได้ง่ายๆเลยนะคะ
นะคะถ้าเป็นจะเป็นลักษณะนี้นะคะเขาจะไม่ติดถ้วยนะ
ใช่ค่ะ
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าติดช้อนค่ะ
แต่ถ้าเราเอามือถูๆออกมันก็จะออกง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมจะเป็นแบบนี้
คนไปที่ไหนคะ
นะคะนี่อีก ใส่สองช้อนค่ะเป็นไม่สี่ไม่สี่ไม่สามพอค่ะพอค่ะ
ไม่เป็น
ไม่ใส่อีก พอ
เป็นสีส้มเป็นสีส้มแก้วเป็นสีส้มแบบสองนะ เริ่มเป็นกลางแล้วทุกคนเนาะ
เรื่อย
นี่ก็คือสไลม์ที่เราได้มานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ คือสไลม์ที่เราออกมานะคะ ที่เราทำได้ออกมาค่ะ ก็จะมีสีสีชมพู สีใส อันนี้ผสมกับสีชมพูก็เลยกลายเป็นสีไข่เลยค่ะ ออกชมพูนิดๆแล้วก็สีน้ำตาล อันนี้ก็ผสม อันนี้คุณแม่ลองผสมดูนะคะ ก็จะมี สีสีส้ม สีชมพู สีม่วง ส่วนนี้ก็คือสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปลองทำได้ที่บ้านนะคะ ง่ายๆเลย เด็กๆก็ทำได้นะคะ ที่จริงใช้ของใหม่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สีส้ม ที่จริงของแต่ละอย่างใช้ของใหม่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ
อ่ะลองเล่นสิคะติด
นี่นะคะ สีชมพู เพราะใส่สีเยอะไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยชมพูนะคะ นี่ค่ะ ก็ ก็สวยดีนะคะ ค่ะ ไปลองทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะ อุ๊ย ผสมกันนิดหน่อย นี่นะคะ นี่ค่ะ สีใส
ใสแต่ตอนนี้กลายเป็นสีชมพูอ่อนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ผสมกับสีชมพูค่ะ นี่นะคะ สีชมพูของจริง ค่ะ ก็สีน้ำตาลกันเลยนะคะ ที่สีน้ำตาลใหญ่น้องๆรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณแม่ค่ะ ทดทดลองใส่สามสีค่ะ ก็เลยออกมาเป็นสีน้ำตาล
มีสีอะไรมั่งคะคุณแม่ใส่สีอะไรมั่ง
คุณแม่ใส่สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีส้มค่ะ ย่า ก็เลยกลายเป็นสีน้ำตาลออกส้มๆนะคะ ใช่ค่ะ
เด็กๆก่อนเล่นทาโลชั่นนิดนึง
ใช่ค่ะโลชั่นอะไรก็ได้นะคะ
นะคะ ใช่ ให้มือลื่นๆนิดนึงนะคะแล้วจะเล่นง่ายขึ้นจะไม่ติดไม่เหนียวมือเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าเล่นให้เพื่อนๆดูทุกสีเลยค่ะว่ามันไม่ติดมือจริงๆนะสูตรของเราเป็นสูตรที่ใช้ง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ง่ายมากเลย
แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องๆวางไว้ใกล้กันมันก็อาจจะไปไหล
ใช่มันจะไหลหากันค่ะถ้าวางใกล้ๆกันนะวางปุ๊บมันก็จะไหลหากันนะคะ
ผสมกันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอเมื่อกี้สีน้ำตาลมันไหลใส่อันนี้เลยค่ะ
ใช่เห็นไหม
ว้าย นี่นะคะ เดี๋ยวไหล
ส่วนประกอบง่ายๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้เด็กๆได้ลองทำนะคะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์เล็กๆน้อยๆเด็กๆเขาจะชอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ลงมือทำได้ทดลองจริง
ใช่ค่ะ ที่จริงวิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ
ใช้อะไรมั่งนะคะ
ก็จะมี เออกาว เออ
อะไรอีกคะ
น้ำยาอะไร เม
น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ค่ะ
ใช่ค่ะ น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีน้ำเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำเปล่านะคะ
ใช่เบกกิ้งโซดานะคะเราจะตักมาหนึ่งช้อนแล้วก็ผสมกับน้ำสามช้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ผสมผสมคนๆให้มันละลายนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาทำการทดลองเราจะตักเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ห้ามเอาผงนะคะ
อ่าไม่ต้องใช้ผงนะคะ ส่วนอัตราส่วนก็ ต้องลองทดสอบดูนะคะ ต้องใส่ ผสมไปตามคลิปอะค่ะ เพราะบางครั้งอาจจะมีความหนืดความไม่หนืดมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่โดยหลักๆก็สามารถทำการทดลองออกมาได้นะคะ ได้ออกมาเป็นสไลม์ที่เด็กๆเล่นได้สนุกๆและ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีอันตรายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะ
เด็กๆสนุกค่ะ และวิธีการเก็บนะคะ เวลาเล่นเสร็จแล้วเราก็เอามาเก็บใส่ กล่องแบบนี้นะคะ กล่องที่มีฝาปิด เพราะว่าถ้าหากว่าเขาสัมผัสกับอากาศ นั่นก็คือถ้าเราเปิดฝาทิ้งไว้นะคะ สัมผัสกับอากาศปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้
มันก็อาจจะแห้งก็ได้นะคะแข็งมันก็อาจจะทำให้มันแห้งมันแข็งก็ได้นะคะ
อ่า ใช่ เนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดมันแข็งนี่คือเล่นไม่ได้เลยนะคะคือมันแข็งมากเลยค่ะ
นี่ แล้วก็ปิด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องตังด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ